ไอ้หนุ่มดอยเต่า มันเช่าหัวจ่อย กึ๊ดมาก็จัวมันน้อยจ่อย
ไอ้หนุ่มดอยเต่า มันเช่าหัวจ่อย กึ๊ดมาก็ป่วยมันน้อยจ่อย ครับ สวัสดีครับ นี่วันนี้มาซื้อน้ำเต้าหู้
เออ กายบริหารหน่อย อ้อ
ถ้าไม่กายบริหารเนี่ย จะนอนติดเตียง
เออ เอาไปซื้อน้ำเต้าหู้ด้วย ลูกไปโรงพยาบาลเหรอ
โ
อเคเด้อ รักษาสุขภาพนะพี่เด้อ เอาละ
ขอเพลงสักหน่อย
ฮะ เอาเพลงอะหยัง
ไอ้หนุ่มดอยเต่า มันเช่าหัวจ่อย
เอาแล้วเนาะ
ต้องบอกเลยว่าหลายคนค่ะน่าจะจำกันได้สำหรับวงดนตรีนกแลที่ในช่วงหนึ่งค่ะเคยดังมากๆเมื่อประมาณ 40 ปีที่แล้ว โดยเฉพาะเพลงหนุ่มดอยเต่าที่มีนักร้องนำเป็นเด็กสมัยนั้นก็คือ คุณทินกร ศรีวิชัย เจ้าของเสียงเพลงไอ้หนุ่มดอยเต่านั่นเองค่ะ โดยในตอนนั้นค่ะคุณทินกรเนี่ยอายุเพียงแค่ 8 ขวบเท่านั้นค่ะ เรียกได้ว่าตอนนั้นก็โด่งดังมากๆค่ะ โดยวงนกแลค่ะมีอาจารย์สมเกียรติ สุยราชค่ะ เป็นอดีตอาจารย์ผู้สอนโรงเรียนพุทธิโสภณ จังหวัดเชียงใหม่ แล้วก็เป็นผู้ควบคุมวงด้วย โดยเริ่มต้นจากการคัดเด็กมาเป็นนักดนตรีดุริยางค์ค่ะ และให้เด็กๆเนี่ยแต่งกายชุดชาวเขา หาเครื่องดนตรีมาให้เด็กๆเล่น จนเริ่มเข้าตาแมวมอง และก็กลายเป็นที่โด่งดัง แล้วก็ที่รู้จักอย่างมากในยุคสมัยนั้น ล่าสุดค่ะต้องบอกว่ากลับมาโด่งดังอีกครั้งค่ะสำหรับคุณทินกร ไอ้หนุ่มดอยเต่าคนนี้ค่ะ เมื่อได้มีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งค่ะ ได้ออกมาเผยคลิปปัจจุบันของคุณทินกรร้องเพลงหนุ่มดอยเต่า โดยจากผู้ใช้ TikTok ที่มีชื่อว่าติง8118 ติงลี่โภชนาค่ะ เขาได้ออกมาโพสต์คลิป พร้อมกับระบุข้อความค่ะว่า ไอ้หนุ่มดอยเต่าตัวจริงเสียงจริง ซึ่งต้องบอกว่าพอคลิปดังกล่าวเนี่ยที่คุณทินกรร้องเพลงค่ะ ได้ถูกโพสต์ออกไปในโลกโซเชียลเนี่ยก็ทำให้เจ้าตัวกลับมาโด่งดังอีกครั้ง เพราะว่าค่ะเป็นกระแสไวรัลชั่วข้ามคืน มีคนดูทะลุล้านไปแล้วค่ะ โดยปัจจุบันค่ะคุณทินกรเนี่ยอายุ 50 ปีแล้ว ซึ่งต้องบอกว่าจากคลิปดังกล่าวเนี่ยที่ถูกโพสต์ออกไปค่ะ ก็ทำให้คุณทินกรเนี่ยกลับมาโด่งดัง แล้วก็มีหลายสื่อหลายสำนักข่าวมาทำข่าวเจ้าตัวกันเพียบเลย ซึ่งชาวเน็ตหลายๆคนค่ะที่เขาได้ดูคลิปเนี่ยเขาก็จำได้ค่ะ แล้วเขาก็เข้ามาเม้นว่าน้องทินกร ไอ้หนุ่มดอยเต่าตัวจริง หน้าตาเขาเดิมเหมือนตอนเด็กเลยนะ หรืออีกรายค่ะที่เป็นเพื่อนร่วมรุ่นของคุณทินกรเนี่ยพอเห็นเขาก็จำได้เข้ามาคอมเมนต์ค่ะว่า ทินกรเพื่อนฉันสมัยเรียนพุทธิโสภณนั่งคู่กันตลอดข้างหน้าห้อง และอีกคอมเมนต์ก็เข้ามาชมค่ะว่าทำนองโน้ตเพลงน้ำเสียงยังเป๊ะไม่ตกเลยชื่นชมครับ ส่วนอีกรายค่ะก็บอกค่ะว่าแต่ก่อนอย่างชอบเลยครับ ยังคิดถึงครับไอ้หนุ่มดอยเต่า ก็เรียกได้ว่าค่ะมีคนที่จำได้ แล้วก็คิดถึงไอ้หนุ่มดอยเต่าคนนี้เยอะมากๆเลยค่ะ ไทยนิวส์ สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิวส์